สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นตอนแรกนะครับของเกม Dark Souls สาม ที่ลุงหนูเล่นเป็นอัศวินลุงหนูครับ เรามาดูครับว่าการปราบบอสและมินิบอสในด่านแรกจะเป็นยังไงครับ มาติดตามกันครับ ลุย ก็ตอนแรก ลุงหนูเลเวลก็ยังไม่เยอะนะครับ มาตรงนี้ก็เจอนึกว่าเป็นรูปปั้นนะครับ รูปปั้นธรรมดา ก็ฟันฟันฟันไม่เห็นเป็นอะไร เขาบอกว่าให้ดึงดาบออกจากรูปปั้น ไม่น่าดึงเลย แต่ยังไง ดึงแล้วก็ ครับพี่น้อง ฟัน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  สู้ไหวไหม สบาย โอ้โห ทีเดียว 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 ทันทันทันไหมเติมพลังก่อนแล้ว ครับ ครั้งแรกกับเจอกับการเจอบอสด่านแรกนะครับ อ่ะ มาดูอีกครั้งต่อไปครับ เข้าไปเลย ลุย มา ตอนนี้จำไม่ได้ครับเลเวลเท่าไหร่แล้ว ที่เจอกับบอสด่านแรกนะครับ ชื่อ Ludex Gundyr นะครับ โอ้โหโหดอ่ะมาดูต่อไปครับ กว่าจะผ่านนะครับ ต้องสะสมเลเวลต้องฟาร์มเวลแบบเยอะพอสมควรนะครับ น่าจะมีสักอย่างน้อยสักยี่สิบนิดๆนะครับ ถ้าสายอัศวินเนี่ยนะครับ อัศวินลุงหนูเนี่ย เล่นเป็นนักยิมจะไหวไหมครับ ไหวไหม รอดไหมไม่รอดแน่ๆเลยครั้งนี้ทันไหม พลังนิดเดียวยังเมื่อกี้ยังไปบวกกับเขาอีกนะครับ อัศวินลุงหนูนี่ เติมพลังก่อน เติมเลือด วิ่งกันวิ่ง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 เขียวเขียวนั่นคือเงินพลังของเราอันเดิมครับ โซของเราอันเดิมยังไม่เก็บครับ เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บ หนีออก หนีได้ไหมอ่ะ อ่าตอนนี้ ได้มาถึง จาก อัศวินกลายมาเป็นตัวกระดือยแล้วครับใกล้แล้วครับ เหลืออีกประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับอีกนิดเดียวอัศวินลุงหนู ไหวไหม ไม่ถนัดถอยนะครับบวกตลอดนะครับอัศวินลุงหนูเนี่ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เรียบร้อย แต่กว่าจะผ่านได้นะครับท่านผู้ชม สีมองเทงเยอะมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู มินิบอสนะครับมินิบอสนี่ก็โหดพอกันนะครับต้องฟาร์มเวลต้องสะสมเวลพอสมควรเลยนะครับ ไม่อย่างนั้น ต่อกรจัดการเขาไม่ได้เพราะแข็งแกร่งทีเดียว เร็วๆนี้ลุงหนูจะไลฟ์เกมนี้นะครับ Dark Souls สาม ตอนนี้ลุงหนูก็จริงๆเล่นมาถึงหลายด่านแล้วครับ ด่านที่สามแล้ว นะครับ ด่านสองผ่านแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ดูด่านแรกแล้วก็บอสกับมินิบอสนะครับ ลุงหนูไม่ถนัดถอยนะครับ ถนัดบวกอย่างเดียวนะครับ ถอยแล้วตกคลองนะครับ เห็นไหมครับไม่ถอย เรียบร้อยเราได้ไอเทมสำคัญเมื่อสักครู่ครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามกันมาจนจบคลิปนะครับยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้ครับแล้วก็คลิปอื่นๆของลุงหนูครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ